เมื่อครั้น พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต สมเด็จพระพุฒาจารย์โตท่านเศร้ามาก แม้สมเด็จจะกล่าวอยู่ว่า สังขาร ย่อมแปรสภาพไปตามไตรลักษณ์ก็ตาม สมเด็จพระพุฒาจารย์โตก็ยังไม่วายสลดสังเวชใจ เมื่อพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตนั้น สมเด็จพระพุฒาจารย์โตท่านจะเดินจงกรมรอบวัดตลอดคืน ขณะเดินก็ภาวนาไปด้วย ต่อหน้าอันเตวาสิก และศิษย์ทิงวิหาริก สมเด็จท่านกล่าวว่า เมืองไทยสิ้นนักปราชญ์คนสำคัญไปเสียแล้ว พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตเมื่อปีมะโรง ตรงกับวันพฤหัสบดี เดือนสิบเอ็ด ขึ้นสิบห้าค่ำ ตรงกับวันที่หนึ่งตุลาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ในปีนั้น สมเด็จพระพุฒาจารย์โตท่านมีอายุ แปดสิบ ปี เป็นพรรษาที่ หกสิบ แม้จะมีอายุและพรรษามากถึงขนาดนั้น สมเด็จพระพุฒาจารย์โตก็ยังแข็งแรง เล่ากันมาว่า สมเด็จพระพุฒาจารย์โต ท่านแข็งแรงเป็นด้วยท่านอาบและทาน้ำว่านนางคำเสมอ จนแลเห็นท่านเหลืองไปทั้งตัว อานุภาพของว่านนางคำที่สมเด็จอาบและทานั้น ทำให้สมเด็จแข็งแรงไม่ชราตามอายุ จนกระทั่งมีความประหลาดพระราชฤทัย แก่พระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงพระปิยมหาราชเป็นอันมาก และครั้งนั้น สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ ทรงศึกษาวิชาโหราศาสตร์เจนจัด พระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงจึงตรัสถามสมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ ถึงความแข็งแรงและปรีชาสามารถของสมเด็จพระพุฒาจารย์โต โดยมีพระราชประสงค์ชาวปฏิภาณ ตลอดจนสุขภาพแข็งแรงมากจนถึงป่านนี้ สมเด็จมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์จึงผูกชะตาสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต ถวายแด่สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง และจากชะตาดวงนั้นเอง สมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงได้ทรงพระราชทานแก่สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาเทววงศ์วโรปการ ถือเป็นหลักศึกษาวิชาพยากรณ์ เพราะขณะนั้น สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเทววงศ์วโรปกรณ์ กำลังทรงสนพระทัยศึกษาวิชาโหราศาสตร์อยู่ ชะตาสมเด็จพระพุฒาจารย์ โต ที่สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ผูกถวายสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงนั้นเป็นดังนี้ ชะตาณวันพฤหัสบดีเดือนห้าขึ้นสิบสองค่ำ จุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ปีวอก สำริดที่ศก ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด อาทิตย์ศรีมหาอุดกุมลัคนา บรรลุความสำเร็จสูงสุดในชีวิต พร้อมด้วยเกียรติยศและชื่อเสียง จันทร์มูลละราชาโชคเป็นลาภ บรรลุความสำเร็จในทางมหานิยม เป็นที่นิยมของประชาชนและพระมหากษัตริย์ อังคารอุตสาหะเป็นนิจ ในเรื่องจันทร์กับส่งผลให้ประสบความสำเร็จในด้านอุตสาหะวิริยภาพอย่างแรงกล้าทุกอย่าง พุทธมนตรีเป็นนิจปรเกษตร ท่านกำพร้าบิดามารดาตั้งแต่ยังเป็นเณร แต่ได้มาศึกษาทางศาสนา นิจในเรือนพฤหัสบดีกลับส่งผลให้ศาสนาเป็นที่พึ่ง พฤหัสบดีบริวารอุจจาวิราช มีวาสนาถึงขั้นมหาราช ครูปัญญาบริสุทธิ์ ปราศจากกิเลสเพราะสับเรือนกับพุทธ สุขเป็นเดชเกษตราธิบดี มีอริยทรัพย์ล้นพ้น แต่โภคทรัพย์ไม่มี เพราะดาวศุกร์อยู่ในเรือนวินาศเป็นตนุเศษ เสากาลกินีเกษตร เสากาลกินีเบียน มีเท่าใดก็บริจาคหมด ราหูอายุมหาอุด สมเด็จอายุยืนถูกต้องแท้ เพราะราหูเป็นมหาอุดที่เป็นผู้มีอารมณ์ขัน เป็นเพราะสามศัพท์กับศุกร์ ลัคนาเกาะปัญจมนวาง อาทิตย์สี ทุติยตียาง อาทิตย์สี เสวยพรณีเลิกที่สอง ประกอบไปด้วยมหัทธโนแห่งเลิก พิเคราะห์พยากรณ์จากลัคนาเกาะนวางตียางสีทั้งคู่ แสดงให้รู้ว่ามีเกียรติคุณและสูงศักดิ์ตลอดอายุไข ขณะที่พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตนั้น พระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงมีพระชนมายุเพียงสิบห้าพรรษา และได้เสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติทำพระราชพิธีบรมราชาภิเษกเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ตรงกับวันพุธเดือน สิบสอง แรม สิบสาม ค่ำ และเพราะเหตุที่พระชนมายุยังน้อย จึงต้องมีผู้สำเร็จราชการแทน คือสมเด็จเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ ครั้งนั้นอำนาจราชการสิทธิเด็ดขาดอยู่ในบังคับบัญชาของสมเด็จเจ้าพระยาทั้งสิ้น ถืออาญาสิทธิ์ตัดศีรษะผู้กระทำผิดได้ก่อนกราบถวายบังคมทูล ด้วยเหตุนี้เองจึงเกิดเรื่องเล่าลือวิตกกันไปต่างๆนานา กลัวว่าเหตุการณ์ในแผ่นดินจะเหมือนครั้งพระเจ้ากลาโหมสุริยวงศ์ผู้สำเร็จราชการแผ่นดินของสมเด็จพระเชษฐาธิราช ซึ่งครั้งนั้นเจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์คุมพรรคพวกเข้าชิงราชสมบัติจับพระเชษฐาธิราชปลงพระชนเสีย แล้วสถาปนาองค์เองขึ้นเป็นพระเจ้าปราสาททอง เรื่องดังกล่าวนี้เล่าลือกันมาก ร้อนถึงสมเด็จพระพุทธาจารย์ต้องจุดใต้ในเวลากลางวันเข้าไปหาสมเด็จเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์เล่ากันว่าสมเด็จพระพุทธาจารย์ ท่านมีความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงพระปิยมหาราชมาก นอกจากสมเด็จพระพุทธาจารย์โตท่านเป็นห่วงในเรื่องของผู้สำเร็จราชการแผ่นดินดังกล่าวแล้ว ยังทรงคุ้นเคยกับสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง มาครั้งยังพระเยาว์อีกด้วย ข้อนี้น่าจะเป็นจริงตามที่เล่าลือกัน เพราะต่อมาเมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวง ได้เสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชสมบัติ สมเด็จพระพุทธาจารย์โตได้เป็นผู้ถวายพระธรรมเทศนา เรื่องทศพิธราชธรรมกับจักรวรรดิวัตร และสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ เป็นองค์ถวายเทศนาว่าด้วยพระราชพงศาวดาร มีเรื่องปรากฏอยู่ว่า อยู่ในจดหมายเหตุมีดังนี้ ต่อจากวันบรมราชาภิเษกเสด็จออกพระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย เวลาเช้าทรงตั้งพระราชาคณะกับข้าราชการ และทรงรับดอกไม้ธูปเทียน ซึ่งบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการผู้ใหญ่ผู้น้อยทูลเกล้าถวาย ครั้นเวลาค่ำเสด็จออกทรงสดับรับฟังพระธรรมเทศนาพิเศษ เนื่องในงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสี่กัน คือวันแรมสิบสามค่ำ สมเด็จพระพุฒาจารย์ (โต)วัดระฆัง ถวายเทศนาว่าด้วยทศพิธราชธรรม และจักรวรรดิวัตร วันแรมสิบสี่ค่ำ กรมหมื่นบวรรังสีสุริยพันธ์ ถวายเทศนาว่าด้วยพระราชพงศาวดาร วันแรมสิบห้าค่ำ พระศาสนโสพลวัดราชประดิษฐ์ ถวายเทศนามงคลสูตร เดือนอ้ายขึ้นหนึ่งค่ำ สมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์จี วัดประยุรวงศาวาส ถวายเทศนารัตนสูตร จากจดหมายเหตุนี้จะแลเห็นความสำคัญของสมเด็จพระพุฒาจารย์ (โต)ว่า เป็นสมเด็จพระราชาคณะที่มีปรีชาญาณแตกฉาน และเป็นที่เคารพสักการะของพระบาทสมเด็จพระพุทธเจ้าหลวงมากเพียงไร ไม่ว่าในสมัยใดๆ ภิกษุผู้ที่จะได้เป็นองค์ธรรมกถึก ถวายพระธรรมเทศนาในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนั้น ต้องได้รับการเลือกเฟ้นเป็นพิเศษแล้วทั้งสิ้น เมื่อพิเคราะห์ตามประวัติที่ท่านเขียนไว้ในโบสถ์วัดอินทรวิหาร ก็พอจะเชื่อได้ว่าตระกูลดั้งเดิมของสมเด็จท่านมีนิวาสถานอยู่ที่เมืองกำแพงเพชร ครั้นเกิดเหตุใกล้กรุงศรีอยุธยาจะแตก เพราะอริราชศัตรูลุกลานมาทางด้านเมืองกำแพงเพชรมากขึ้น บิดามารดาของท่านจึงอพยพจากเมืองกำแพงเพชร ลงมาอยู่ที่ท่าหลวงพระนครศรีอยุธยา ท่านจึงเขียนเป็นภาพไว้ว่า ท่านได้มากำเนิดที่บ้านท่าหลวงกรุงศรีอยุธยา และเมื่อรัชกาลที่หนึ่ง บิดามารดาของท่านได้อพยพจากบ้านท่าหลวง ลงมาอยู่กรุงรัตนโกสินทร์ พักอยู่ที่ตำบลบางขุนพรหม ขณะนั้น สมเด็จพระพุฒาจารย์ (โต) ท่านยืนและเดินได้แล้ว บิดามารดาจึงมอบให้อยู่กับท่านเจ้าคุณอรัญญิกแก้ว ผู้เป็นสมภารองค์แรกของวัดอินทรวิหาร เจ้าคุณอรัญญิกแก้วองค์นี้ เป็นชาวนครเวียงจันทร์ ทรงคุณวิเศษในวิชาวิปัสสนาและพระกรรมฐาน ตามปกติไม่ชอบอยู่ประจำวัด พอออกพรรษามักจะออกธุดงค์ และถือรุกขมูลคือการอยู่โคนต้นไม้เป็นวัดปฏิบัติ เกียรติคุณของท่านเลื่องลือมาก ท่านสนิทและพอใจกับท่านเจ้าคุณบวรวิริยะเถรวัดสังเวชวิทยาราม ซึ่งท่านเจ้าคุณบวรวิริยะเถรก็เป็นผู้ทรงคุณสมบัติชัดเจนในด้านวิชากรรมฐานและวิปัสสนา เช่นเดียวกันกับเจ้าคุณอรัญญิก ตลอดทั้งมีวาจาสิทธิ์กล่าวอย่างใดมักจะเป็นอย่างนั้น ชาวบ้านแถบบางลำพูพากันนิยมนับถือ และเกรงกลัวท่านเจ้าคุณบวรวิริยะเถรมาก เมื่อสมเด็จพระพุฒาจารย์โตมีอายุเจริญวัยขึ้น ท่านเจ้าคุณอรัญญิกปรารภว่าท่านไม่ค่อยจะได้อยู่ติดวัด เพราะถือธุดงควัตรและรุกขมูล จึงไม่สะดวกที่จะถ่ายทอดวิชาการ และประสิทธิ์ประสาทวิชาการสั่งสอนให้แก่สมเด็จท่านได้สมความมุ่งหมาย จึงขอมอบตัวสมเด็จพระพุฒาจารย์ให้กับเจ้าคุณบวรวิริยะเถร ซึ่งเจ้าคุณบวรวิริยะเถรก็เต็มใจรับไปด้วยความเมตตา ต่อมาเมื่อสมเด็จเติบโตพอที่จะให้บรรพชาเป็นสามเณรได้ เจ้าคุณบวรวิริยะเถร จึงได้ให้บรรพชาเป็นสามเณร จึงนับว่าเจ้าคุณบวรวิริยะเถรเป็นพระอุปัชฌาย์อาจารย์ของสมเด็จพระพุฒาจารย์โตองค์แรก เล่ากันว่าสมเด็จพระพุฒาจารย์โตท่านมีความนับถือเจ้าคุณบวรวิริยะเถรมาก ในฐานะที่เป็นอุปัชฌาย์ของท่าน สมเด็จท่านเคยไปทอดพระป่าเพื่อเป็นการแสดงคารวะแก่เจ้าคุณบวรวิริยะเถรทุกปี ครั้งหนึ่ง สมัยที่ท่านได้อุปสมบท และได้รับผ้าไตรแพรจากที่แห่งใดก็ไม่ทราบ ท่านผ่านมาทางวัดสังเวชวิสยาราม ท่านก็แวะเข้าทอดผ้าป่าให้แก่เจ้าคุณบวรวิริยะเถร หาได้ถือผ้าไตรแพรนั้นเป็นของตนไม่ ขณะที่ท่านเข้าไปถวายผ้าไตรแพรนั้น เจ้าคุณบวรวิริยะเถรกำลังจำวัดอยู่ ท่านจึงเปลื้องไตรแพรนั้นออกมาคุมเท้าของเจ้าคุณวิริยะเถรแล้วกราบ เมื่อเดินออกมาท่านบอกแก่พระภิกษุที่อยู่ข้างนอกว่า ฉันมาทอดผ้าป่าจ้ะ แล้วพูดต่อไปว่า ทีนี้ฉันจะเป็นไอ้งั่งไปละจ้ะ ซึ่งหมายถึงท่านเปลื้องจีวรที่ห่มถวายเจ้าคุณบวรวิริยะเถรเสียแล้ว ท่านจะต้องเปลื้องล่างท่อนบนกลับวัด ในบางครั้งท่านก็เอาเต้าปูนไปทอดผ้าป่าให้แก่เจ้าคุณบวรวิริยะเถรหนึ่งเต้า และถวายแก่พระลำดับอีกองค์ละหนึ่งเต้า เต้าปูนนั้นบรรจุปูนเต็ม แต่ปราศจากผู้สนใจ ต่อมาภายหลัง มีพระองค์หนึ่งเอาปูนในเต้าไปปั้นเป็นลูกกลมไว้สองถึงสามลูก ก็กลายเป็นลูกอมศักดิ์สิทธิ์ขึ้น เกียรติคุณของสมเด็จท่านเริ่มขจรกระจายขึ้นตั้งแต่บัดนั้น สมเด็จพระพุฒาจารย์โต ท่านเรียนวิชากรรมฐานและวิปัสสนาอยู่กับเจ้าคุณอรัญญิกแก้ว และเจ้าคุณบวรวิริยะเถร ดูเหมือนจะเจนจบจนหมดที่ศึกษา เจ้าคุณบวรวิริยะเถรจึงประสงค์ให้สมเด็จได้ศึกษาทางคันถธุระ อันเป็นพระปริยัติธรรมต่อไป เพราะยังเป็นเณรอายุที่ยังน้อยอยู่ จะได้มีความรู้ในทางปริญญาแตกฉานในพระปริยัติธรรมอีกด้านหนึ่ง และจะได้เป็นกำลังทางพระบวรพุทธศาสนาสืบไป ตอนที่สมเด็จท่านจะได้ศึกษาวิชาทางคันถธุระ คือพระปริยัติธรรมนั้น เล่ากันมาว่า เจ้าคุณบวรวิริยเถร เห็นว่าผู้แตกฉานทางพระปริยัติธรรม อันเป็นทางคันถธุระถึงชั้นเอกนั้น มีเพียงสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นาค วัดบางหว้าใหญ่แต่เพียงผู้เดียว ท่านผู้นี้เป็นปริญญาเอกในรัชกาลที่หนึ่ง ท่านจึงตั้งใจและนำสามเณรโต ให้ไปอยู่ศึกษาคันถธุระกับท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นาค คืนหนึ่ง เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นาคเข้าจำวัดแล้วเกิดสุบินไปว่า มีช้างเผือกเชือกหนึ่ง บุกทะลวงขึ้นมาบนกุฏิและใช้งวงและงาทลายตู้พระไตรปิฎกแต่กระจัดกระจาย แล้วเอางวงหยิบหนังสือพระไตรปิฎกที่ตกอยู่เกลื่อนกลาดนั้นกินจนหมด ด้วยความเสียดายพระไตรปิฎก เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นาคร้องขึ้นสุดเสียงแล้วสะดุ้งตื่น จึงรู้ว่าได้ฝันไป วันนั้นบังเอิญ เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นาค ท่านมีกิจรับนิมนต์ไว้ จึงสั่งภิกษุสามเณรไปว่า ถ้าใครมาหาในระหว่างที่ไม่อยู่นั้น ขอให้รออยู่พบท่านให้ได้ ตอนสายวันนั้นเอง เจ้าคุณบวรวิริยะเถร ก็ได้พาสามเณรโต ไปถวายเป็นศิษย์ขอเรียนหนังสือกับเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นาค เจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นาคจึงรับตัวไว้ทันที เพราะเห็นว่าตรงกับที่ฝันไว้ จะมีคนดีมาเกิดในพระพุทธศาสนา และแตกฉานในพระไตรปิฎก ด้วยเหตุนี้เอง สมเด็จท่านได้มาเรียนเป็นศิษย์ของท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์นาค ทราบกันดีอยู่แล้วว่า สมเด็จพระพุฒาจารย์โตท่านเทศได้ไพเราะมาก แม้แต่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกก็ทรงโปรด จนกระทั่งได้เป็นนาคหลวง อุปสมบทในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เมื่อปีมะโรง พุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบ สมเด็จพระสังฆราชสุขเป็นพระอุปัชฌาย์ ครั้งนั้น สมเด็จพระพุฒาจารย์โตเข้าไปแปลหนังสืออย่างแตกฉาน แต่ไม่รับเป็นปริญญา สมเด็จพระสังฆราชดอน ผู้ที่ดำรงตำแหน่งสังฆราชสืบต่อจากพระสังฆราชสุข และเคยเป็นพระอาจารย์สอนพระปริยัติธรรม แก่สมเด็จพระพุฒาจารย์โตด้วยผู้หนึ่ง เล่าให้ศิษย์ทิงวิหาริก และอันเตวาสิกฟังว่า มหาโตเขาไม่ได้มาเรียนหนังสือกับฉันหรอก เขามาแปลหนังสือให้ฉันฟังต่างหาก สมเด็จพระพุฒาจารย์ (โต) ท่านเป็นผู้ทรงคุณวิเศษและแตกฉานในพระปริยัติธรรมไม่น้อยเลย วิธีเรียนหนังสือของสมเด็จพระพุฒาจารย์ (โต) ที่ไปเรียนกับเจ้าพระคุณสมเด็จพระสังฆราชดอนนั้น สมเด็จพระพุฒาจารย์ (โต) กำหนดว่าวันนี้จะเรียนตั้งแต่หน้านี้ถึงหน้านั้น ครั้นท่านไปถึงท่านก็เปิดหนังสือออกแปลจนถึงที่กำหนดไว้ แล้วท่านก็กราบลากลับ เป็นอยู่เช่นนี้จนกระทั่งสมเด็จพระสังฆราชดอนห้ามว่า พอแล้วหยุดเรียนเสียเถิด ท่านแตกฉานพอแล้ว เพราะการเรียนพระปริยัติธรรมของสมเด็จเป็นเช่นนี้ สมเด็จพระสังฆราชดอนจึงกล่าวว่า ไม่ได้มาเรียนหนังสือกับฉัน มาแปลหนังสือให้ฉันฟัง ตลอดรัชกาลที่หนึ่งที่สองและที่สาม สมเด็จท่านไม่ยอมรับเป็นพระปริญญา ทั้งๆที่ความรู้ของท่านแตกฉานเหลือขนาด และคราวหนึ่งท่านถูกพระอุปัชฌาย์บังคับให้เข้าแปล เพราะมั่นใจเสียว่าอย่างไรก็แปลได้ แต่เป็นเรื่องที่น่าประหลาด ครั้นสมเด็จเข้าแปลกลับตก หาได้เป็นปริญญาไม่ เรื่องมีอยู่ว่า ครั้งนั้นสอบหน้าพระที่นั่ง และการสอบนั้นสอบปากเปล่ารวดเดียว สอบกันไปจนกว่าจะตกประโยคไหนก็เป็นได้เพียงแค่นั้น ถ้าสามารถได้หมดก็เอาปริญญาเอกไปเลย พอสมเด็จท่านเข้าแปล เปิดถูกหน้าหนึ่งประโยคว่า สัตตถา สมเด็จก็แปลว่า สัทธา อ่านว่าพระสัทธา พระราชาคณะผู้คุมสอบท้วงว่าจะแปลทับศัพท์อย่างนั้นไม่ได้ ให้แปลใหม่ สมเด็จก็ยังคงแปลว่า สัทธา อันว่าพระสัทธาอยู่นั่น เป็นอันว่าสอบตกไม่ได้เป็นปริญญา ขณะนั้นมีภิกษุรูปหนึ่งสอบไล่อยู่ข้างหลังท่าน ถูกประโยคให้แปลเป็นรูปสุนัขที่อยู่บนเรือน ภิกษุรูปนั้นถูกประโยคแปลไปหลายศัพท์ พระราชาคณะผู้สอบไม่พอใจ เพราะไม่ถูกกับความประสงค์ สมเด็จท่านสอบแล้วเดินผ่านออกมาได้ยินคำทักท้วงในการโต้ตอบสอบไล่ของภิกษุรูปนั้นกับพระราชาคณะโดยตลอด เมื่อผ่านมาถึงท่านก็กระซิบเบาๆที่ข้างหูพระภิกษุรูปนั้นว่า สุนัขจูอย่างไรล่ะจ๊ะ ภิกษุรูปนั้นก็แปลไปตามนั้น เป็นอันสอบได้เป็นปริญญา ต่อมาเมื่ออายุพรรษาแก่กล้าและเป็นที่นิยมนับถือมากขึ้น พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวจะตั้งให้เป็นพระปริญญาเอก แต่ท่านก็ไม่ยอมรับ จนตลอดรัชกาลที่สาม ครั้นถึงรัชกาลที่สี่ สมเด็จท่านรู้ตัวว่าจะต้องถูกแต่งตั้งให้เป็นพระราชาคณะอีกเป็นแน่แท้ จึงได้ออกธุดงค์หนีไปกรุงกัมพูชา พร้อมกับพระภิกษุอีกรูปหนึ่ง ขณะที่เดินทางไปกลางป่านั้นแดดร้อนมากท่านจึงหลบเข้าโคนต้นไม้ บอกกับพระภิกษุรูปนั้นว่า นิมนต์ท่านเดินไปก่อนฉันจะจำวัดสักครู่ พูดเท่านั้นท่านก็ทรุดลงนั่งพิงกับต้นไม้ไม่ปลดย่ามหรือบาตรออกจากบ่าแล้วท่านก็หลับจริงๆประมาณสักครู่ท่านก็ลุกขึ้นเดินไปทันพระภิกษุรูปนั้นที่เดินล่วงหน้ามาก่อนแล้วตั้งนาน ขณะที่สมเด็จพระพุฒาจารย์โตเดินธุดงค์ไปกัมพูชานั้นพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าทรงทราบว่าสมเด็จพระพุฒาจารย์โตหนีการแต่งตั้งก็มีรับสั่งให้เจ้ากรมสังฆกาลีไปนิมนต์กลับมาให้จงได้ เจ้ากรมสังฆกาลีไปทันกลางทางแล้วนิมนต์สมเด็จให้มาเข้าเฝ้าต่อหน้าพระที่นั่ง สมเด็จพระพุฒาจารย์โตจึงไปตามคำนิมนต์และได้มีการโต้ตอบกันดังนี้ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าตรัสว่า ฉันตั้งใจให้ขัวโตเป็นพระธรรมกิติ สมเด็จพระพุฒาจารย์โตตอบว่า ขอถวายพระพรพระมหาบพิตร พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าตรัสว่า ในขัวโตว่าจะไม่เป็นไฉนมารับเป็นพระราชาคณะเล่า สมเด็จโตตอบว่า สมเด็จพระนั่งเกล้าท่านทรงเป็นแต่พระเจ้าแผ่นดินอาตมาก็หนีพ้น แต่พระมหาบพิตรเป็นทั้งเจ้าฟ้าและเจ้าแผ่นดินด้วยหนีไม่พ้นขอถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าทรงพระสวนแล้วตรัสว่า ฉันให้ขัวโตเป็นผู้ครองวัดระฆังโฆสิตารามนะ